สบายดีทุกคนสบายดีเนาะมื้อนี้ก็อ่า ขึ้นเรือนะทุกคนขึ้นเรือข้ามไปสยาม อ่า ไอคอนสยามนะทุกคน แต่ว่าเขาได้ออกจากเรือแล้วนั่น บรรยากาศฝนตก
ระวังลื่นด้วยนะครับนะครับ
ฝน ฝนตกนะทุกคนเบิ่งแบบ <laughs> ฝนตกบักแห้งน้ำเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้นเนาะเบิ่งโอ้โห นี่ก็คือครั้งแรกที่สาวไร่นั่งเรือใหญ่แบบนี้เนาะทุกคนคือรถเมล์ได้ข้างในมันนะ โอ้ เบิ่งบรรยากาศก็คือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันขึ้นขึ้นใหญ่แห้งทุกคน เบิ่ง แล้วก็ คนก็แบบค่อนข้างหลายเนาะที่ว่ามานั่งเรือคือมันคือว่าได้วันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อทุกคน เป็นวันอาทิตย์ก็สิมีคนมาเที่ยวแล้วก็ฝนตกเนาะมาประสบฝนตกเนาะ ตกแห้งพี่ยังเลย ตอนนี้เราก็สิเอ่อเดินทางเข้าอ่า ห้างไอคอนสยามเนาะ แต่ก็แบบบรรยากาศแบบโอ้หนาว โคตรหนาวเลย เย็นฝนตกแห้งแห้ง ว้าวเบิ่งอันนี้ เขาเฮ็ดกันไว้นะทุกคนเฉพาะ เอ่อลูกค้าเขาที่จะเข้าไอคอนห้างไอคอนสยามมาไปชอบไปเที่ยวเนาะเห็นบ่เขาเฮ็ดลมกลางไว้เนาะโอ้โหสุดยอดเลย ไปจนสุดเข้าห้างไปเลยทุกคน กันลมกันแดดกันฝน สุดยอดเลย อ่า โอ้โหคน
Gua gua nggak bilang rupiah loh.
เยอะมากเลย
พี่รับตั๋วยัง
อ๋อเขา
บริเวณลงห้างออกนี่
อืม สบายดีทุกคนสบายดีเนาะมื้อนี้ก็สิ ไปอ่าไอคอนสยามนะทุกคนห้างไอคอนสยามเนาะเนื่องจากได้นั่งเรือแล้วเมื่อกี้เนาะลงจากเรือได้เมื่อกี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิพาทุกคนไปรับชมบรรยากาศ อยู่ในห้างไอคอนสยามนำกันเนาะทุกคน จังไดก็ฝากทุกคนเอ่อรับชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้สาวไลเนี่ยเด้อทุกคน ว้าว ก็คือฝนตกหนักเลยตอนนี้นะ เมือง ทรงสีหนาวเนาะเขาข้างใน ฟ้า
We are conducting the belongings inspection.
เออ แซม
Your belongings.
ตายมาแล้วเนาะ
We are conducting the belongings inspection.
ก็คือคอยดึงธงมาทึกนะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เขาเอาเขาเอาล่มนี่เขาเอาล่มนี่ไปใส่เนาะค่อยแบบไปไปดึงธงเขาเอาล่มนี่ไปใส่อยู่อันนั้นน่ะนะในตู้เนาะเพื่อแบบป้องกันน้ำบ่ให้น้ำหยดแต่ค่อยไปดึงธงออกอะเนาะ
ใส่ในกระเป๋า
ฮะอืมว่าข้างในก็แบบคนแบบคึกคักเลยทุกคนนี่เนาะคือเขาเขาลบฝนอยู่นี่เนาะแต่ว่าอยู่ข้างนอกมันยังออกไปเล่นบ่ได้เพราะว่าฝนตกแห้งตอนนี้นะอืมหนาว <laughs> อืมอ่ามีเสียงฟอกเสียงเพลงบรรเลงไปนำเนาะอ่าเน็ตเหมือนเออแต่อันนี้สาวไลสิไปสัมภาษณ์เอ่อสาวสาวอีหยังสาวยังสบายดีสบายดีชื่อชื่อยังอ๋อชื่อสาวอ่ำเนาะเออ
Bluetooth mode.
อยู่จังหวัดใด
บึงกาฬ
อ๋อบึงกาฬอ๋อมามาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่หรือว่ามาเข้าโรงเรียน
อยู่บึงกาฬ มาเอ็ดงานกับเรียนอยู่ชลบุรี
อ๋อเฮ็ดงานเนาะทุกคน สาวอ่ำเนาะสาวบึงกาฬเนาะสาวไทยเออสาวอีสานเนาะ
สาวอีสาน ทางอีสานทางนครพนมมื้อนี้มากับเอไลเอไลพามาเที่ยว
อืม
ก็เลยได้มา
วัน
มาเที่ยว มาเที่ยวสยาม
วันนี้พาน้องมาเที่ยวแถวไอคอนสยามเนาะแต่ว่ามาเอ่อประสบมาฝนตกเนาะทุกคน
ตกแฮง
อ่าฝนตกแฮงเบิ่ง
ต่างคนต่างเสื้อเปียกหมดเลย
เปียกเบิดเนาะอันนี้กินข้าวมาหรือยัง
กินมาแล้ว เอไลพากิน
อ๋อ
มาแล้ว
<laughs> กินมาแล้วถ้าเอ่อกินมาล่าเนาะ
ขนาดขนาดกินตอนมายังบ่อิ่มเลยเด้เนี่ยเปล่ามา
<laughs> เบิ่งคือตอนนี้สาวไร่เนี่ยอยู่ยากแห้งเพราะว่าท้องมันใหญ่เนาะเพราะว่าเขากินอิ่มมันนะทุกคนมันเลยแบบไปยาก โอ้
ต่างคนต่างอิ่มเนาะ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสิไป
ไปใช้บัตรสิขึ้นชั้นเลย
ไปทางใดต่อ
สิพากันขึ้นชั้นเลย
ยังบ่เคยมาเลยนี่ครั้งแรก
หรูหราแฮงเนาะอันนี้
เอ๊ะ
เออ
ครั้งแรกที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามสิถามเอ่อน้องอำเนาะว่าอยู่อยู่จังหวัดใดนะลืมแล้วอ่าบึงกาฬมันมีห้างแบบนี้บ่
บึงกาฬ บ่ค่อยมี เพราะว่าอำน่ะมันอยู่ใน ในชนบทที่แบบว่าอันนี้โพด บ่ได้อยู่ในตัวเมือง ถ้าตัวเมืองอะมันก็สิมีอยู่ตัวเมืองแบบเมืองบึงกาฬอิหยัง แต่ว่าอำน่ะอยู่อำเภอเซกามันก็เลยบ่มี
แสดงว่าน้องอยู่แบบ เออ อยู่แบบห่างๆตัวเมืองนิดนึงเนาะ
แม่น ห่างห่าง มันจะอยู่พวกแบบ พวกภู ภูวัว น้ำตกถ้ำพระอิหยังจั่งซี้
อ๋ออยู่แบบ
ถ้าแบบว่า
ตามธรรมชาติกันว่าสิว่า
อืม แม่น แต่ว่าพวกเขียดพวกกบบ่ค่อยกินเดะ
อ๋อ
กินบ่เป็น
แต่ว่าบ้านสาวไร่นี่กินหมดเนาะทุกคน
<laughs> กินบ่เป็น
แต่ว่าอยู่บ้านสาวไร่บ่มีดอกห้างอันนี้เนาะแต่ว่าอยู่ลาว
อืม
มีบ่มีแต่ว่ายังบ่ฮู้นะสาวไร่บ่เคยไปได้ยังบ่ได้เห็นเนาะเพราะว่าอยู่ลาวเราสาวไร่
แต่
บ่มีครับนะ
ก็
ฮะ
บ่มีนะ
บ่มี แต่ว่ามีเดะพ่อ
อยู่บ้านน่ะบ่มี
พ่อก็กิน แบบตาก็กิน แต่เจ้าของอะบ่กิน เป็นคนเรื่องมากกินหรือเปล่า
อาจสิเป็นแบบบางคนมักหรือว่าบางแล้วแต่คนมักอะนะคันสิว่าเนาะ
อืม แต่ของอำ อำอาจจะบ่มักก็ได้
ป้านี่เบิ่งเบิ่งมองเรายืนนี่ก็คือแบบสูงใหญ่อลังการสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าก็สิมีบันไดเลื่อนขึ้นฝั่งอ่าเอ่อชั้นสองหรือชั้นหนึ่งอยู่เทิงโอ้โฮเบิ่งลูกค้าเขาแบบโคตรหลายเลยพี่น้อง
โอเคขอบใจน้องอ้ำ
เออเอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อที่ว่าเออทำความรู้จักกันเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็สิพาน้องเขาไปเดินเลาะข้างในเนาะโอ้โฮอืมระหว่างเราเดินทางนี่ก็สิมีเสียงเพลงประกอบ โอ้โฮเข้าเข้ากับบรรยากาศสุดๆเลย
จบคลิปได้คลิปเลย
เออ จบเนี่ยประมาณนี้เลยเนาะทุกคน เอาจังใดคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลในเด้อทุกคนครับสบายดีบ๊ายบาย